ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มจับฉ่ายกระดูกหมูค่ะ บอกเลยว่าคล่องคอมาก ผักเยอะจัดเต็ม ทำให้คนที่บ้านทานยิ่งดีเลยค่ะ กับข้าววันนี้ ใครอยากลองทำตามก็ไปจดสูตรกันได้เลย ตั้งหม้อเทน้ำมันลงไป ตามด้วยสามเกลอ ผัดจนส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ ผัดให้หอมได้เลย ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้กระดูกหมูของเราสุกได้ที่ เมื่อผัดจนสุกเทน้ำเปล่าตามลงไป ซุปก้อน หัวไชเท้า แครอท ผักกาดขาว
ใส่กะหล่ำปลีลงไป
คะน้า ขึ้นฉ่าย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ ปรุงรสเพิ่มด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซีอิ๊วดำ เห็ดหอมใส่ลงไปได้เลยนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีได้เลย กลิ่นหอมน่าทานมาก จากนั้นต้มทิ้งไว้ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ แล้วก็คนต่ออีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็ไปเลยค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย ตักใส่ถ้วยให้เต็มๆเลย กลิ่นหอมมาก มีประโยชน์สุดๆเลยเมนูนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูต้มจับฉ่ายกระดูกหมู เมนูหอมๆน่าทานประโยชน์เยอะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ